สวัสดีครับผมข้าวปั้นผู้เหงา วันนี้ ให้ตัวหายกลับมาแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าจะเลือกเล่นตัวอะไรดี ที่รู้ๆแน่ชัดคือวันนี้เราจะไม่ได้มาจัดอันดับ แต่เราจะมาทดลองตัวแต่ละตัวว่ามันทำอะไรได้กัน ต่อสู้ เฮ้ย เจอตัวน่าสนใจแล้ว ตัวอย่าง skin อย่างเท่ อะไรชื่ออะไรวะ Cat Master The fuck มา เริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เย้ อะไร เอา Cat Master ปะทะกับอะไรดี อะไรเนี่ย ลิชัน
I am pleased to see you.
วิซัน
Do you need help?
ชัน จอนเอาชันไม่อีกชันวิชัน ฮะตัวอะไร เอาเป็นว่า เริ่ม โอ้โหต้องมารออีกนะ ROV ไม่ต้องรอ ทำไมกัน แค่เข้าเกมมาแล้ว มันเล่นอะไรยังไงมัน ROV เลยใช่ไหม ยังไง เปิด GM ใช้ยังได้การเป็น GM อมตะ เพิ่มเลเวล โอ้
Come on, show me something new.
อัพนี้ Yes อะไรอะ เฮ้ย ทอง อ๋อเพิ่มตังค์ไม่ซื้อของ
Better gear means more damage.
ผมจะว่าไปตรงนี้ภายใน9 8 7 6 5
KO.
ไป ครับผมไม่ได้โกง
I won't remember this.
เขาเรียกว่าใช้โปร ต่อเล่น ผมไม่ได้โกงผมบอกว่าผม
Never guess where I learned this one!
ยิง ไม่นะผมไม่ได้โกงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันตรุษจีนเหรอ มันหมดเทศกาลไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมตรงนั้นยังเป็นตรุษจีนอยู่ ไม่หวานละ โอเค เตรียมตัวตุยครับ
Protect Allied turret.
แต่
An enemy hero has been defeated. Ace.
Consider this a personal lesson!
เปลี่ยน ใช้ดาบ คือทำเกมต่อ ก็คือหุ่นฝั่งศัตรูกับหุ่นฝั่งพันธมิตร อ่ะเนี่ยต่อ คือฝั่งศัตรูกับฝั่งพันธมิตรเรา เปิดได้ด้วย
Victory streak. Double KO.
แยกตะกี้มันตายได้ไง
Rampage.
You'll never guess where I learned this one!
ธนูความแรงสูง อะไรเนี่ยหมีขั้วโลก <laughs>
Amazing.
อ้าว ได้เลย อะไรเนี่ย ชาละวัน โอ้โอ้โอ้ ชาละวันแต่คนไง คือวันนี้มาเพื่อเล่นสนุกสนุก ก็ไม่นึกว่ามันจะสนุกขนาดนี้เนาะ คิงคอง คิงน็อตเป ยิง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  แต่ง่ายจัง โอ้คลิปมารวมกันอะไรตรงนี้หมดเลย
Incredible.
ไป
Double KO.
ทุกคนดูสิ คลิปมันมารวมอะไรกันตรงนี้หมดเลย
Legendary.
They never learn, do they?
แม่งไปตรงอื่นมั่งเหรอ ไอ้นี่ผม damage แรงไหม
An enemy turret has been destroyed.
ศัตรูอยู่เพียงหนึ่งเดียว ใกล้แค่นี้ผมยังต้องวับ ขั้นก่อนนะครับไอตอนที่ผมวาร์ปลงมาด้านล่างแล้วผมดันเดินขึ้นไปด้านบนแล้วผมจะวาร์ปลงมาเพื่อ
Legendary!
เก่งเก่ง
Double
เจ็บผมชนะมันได้กะบอก
Ace.
โอ้โอ้หมาป่ากัด อะไรอ่ะ หมาบ้า หมาป่ากินหมาบ้า เป่ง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  เย่ ก็ไม่นึกว่าจัดการมันจะง่ายขนาดนี้ อะไรอ่ะ
An allied hero has been defeated.
ตัวเอี่ยง โอเคครับสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้คือความตาย เจ็บตัวโผล่มายิงยิงยิงตาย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 
Double KO.
อะไรอ่ะ
Legendary! Ace.
มันตัวอะไร
Reinforcements have arrived.
พี่ แตงไว้เลย
My sword will cleave your soul.
ก็ไม่นึกว่าจะมาโหดขนาดนี้ ตัวเปลี่ยนไปเลือด พลัง
Memories of one thing.
เย้
Feel like I've been here before.
An enemy turret has been destroyed.
Yes.
Legendary! An enemy turret has been destroyed. An enemy turret has been destroyed.
เย้ ตอนนี้ป้อมจะแตกแล้ว
เฮ้ยเขาปั้นตอนนี้ทำอะไรอยู่ คนดูรอดูคลิปอยู่ทำอะไรอยู่
อ๋อตอนนี้ดูภาพของผลบิ๊กมัมอยู่ ก็ได้เดี๋ยวให้ดูต่อ เย้ ตัวอะไร มานี่เดี๋ยวหุ่นยนต์น้อย แต่ ผมต้อง ไม่ตีป้อมด้วยตัวเองผมต้องใช้ งานเจ้าปีศาจความว่าไงที่ไม่ต้องตีป้อมเองแค่ใช้แรงงานปีศาจอะนะไปสู้ได้เหรอ โอเคเชื่อว่าไปสู้ได้ก็ได้ ลงไปจะเสกปีศาจ แค่
Tragedy.
ไลมอน
Ace.
คือ มน อะไรวะ แมงมุม กัด แก๊บ ไล่มนแมงมุมกัดนี่ไงมาแล้ว แค่ไล่มนแมงมุมกัดเนี่ยนะก็สามารถเสกปีศาจออกมาได้ ไปเลยจะเกณฑ์มันจะท่าสุดน่ารัก ท่าสุดน่ารักตรงไหนวะ จุ่ม
An enemy turret has been destroyed.
เย่
Legendary!
ผมต้องพยายามไม่จัดการป้อมด้วยตัวเอง
Ally super minion spawning now.
เอ้าทำไมป้อมไม่ยิงคลิปอ่ะทำไมต้องยิงบอทด้วย ไม่นะ เย้ผมชนะแล้ว อันนี้มีเพียงแค่การทดลองนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย